สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปบ้านเสี่ยพีกันหน่อยนะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า ไม่ได้มานานเลย ช่วงนี้ก็ทั้งร้อนทั้งฝนนะพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยครับ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวร้อน โอ้ เมษาปีนี้ไม่ไหวครับ อากาศแปรปรวน
ในบ้าน
ไม่มีใครไปอีก เสี่ยพีหนีกระเจิง
ตอนนี้นงเย็นใช่ไหม บ้านนั้นใช่ไหม
ช่วงนี้เขาก็เริ่มไถนาแล้วนะ เริ่มจะหว่านข้าวกันแล้ว บางคนหว่านตั้งแต่เมษาเลยนะ ปลายปลายเมษา บางคนก็ปลายพฤษภา บางคนก็มิถุนาเลยนะ
ไม่ใช่ มีสีฟ้า
ใช่ทีมงานตะกาศป่ะ
ทวีกิจรุ่งเรือง
ถึงแล้ว บ้านเสี่ยพี เอา เอ้า เฮ้ย ทำไมรถเสี่ยพีเปลี่ยนไป เอ้า เป็นยุ่นเฉย ลงไปดูกันหน่อย ทีมงานไหนวิ่งดินเนี่ย โอ้ เหมือนรถเสี่ยฟูมเลยเนี่ย แต่ไม่ใช่ เป็นรถเสี่ยพีนั่นแหละนะครับ นี่ดูจากท่อ อุ้ย จอดตากแดดเลย ในร่มก็ไม่จอดเนาะ นี่ เจ้าของไม่อยู่นะครับ เจ้าของน่าจะไปชลบุรีครับ เอ้ย ระยองดิ บางฝุ่นเขาขายนะ เนี่ย หน้ากลางหลังเลย 6,500 เขาบอกอย่างนั้น ยังไม่ขาดนะครับ เอาเปลี่ยนทรง นี่ เป็นยุ่นเฉย มีทีมงานวิ่งดินอยู่ ขายนะครับบังฝุ่นนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ นี่ โอ้ เปลี่ยนแนวแล้ว เสี่ยพีเปลี่ยนแนวแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง อ้าว โอ้ รถวิ่งดินเยอะว่ะ เสี่ยพีจะเลิกวิ่งดินแล้วนะครับ เสี่ยพีจะเลิกวิ่งดินแล้ว ก็เลยนะครับ เปลี่ยนแนวเป็นยุ่นครับ เพราะว่าเขาจะเอาไปทำรถน้ำนะครับ ไปใส่ถัง วิ่งขายน้ำอยู่ที่ระยองนะครับ ไม่วิ่งดินแล้วนะครับ เนื่องจากเข้าใจเนาะ วิ่งดินมันอย่างว่าแหละ พูดไปก็ไม่เชื่อนะ วิ่งเหลือน้อยครับ ไม่ค่อยเหลือ ช้ำ รถช้ำนะครับ ก็เลยตัดสินใจครับ แลกอะไรกับเสี่ยฟูมนะเนี่ย แลกอะไรกับเสี่ยฟูม เอาไฟออกนะครับ เอาไฟออกให้เสี่ยฟูม แล้วก็เอายุ่นมาใส่ แลกกันเลย น่าจะแลกกันเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเพิ่มเงินเพิ่มอะไรกันไหม น่าจะแลกกันเลยนะ กระเช้าเป็นกระเช้านอกนะคันนี้หมวกน่าจะสั้นไปนะ ขากระจกยาว แต่ก็น่าจะย่นได้ แต่ถ้าย่นจะมองเห็นไหม เอาขึ้นอยู่กับเจ้าของนะ ว่าจะเอายังไง จะเพิ่มหมวกไหม จะให้หมวกยาวกว่านี้ไหม เพราะว่าขากระจกมันยาวกว่าหมวกเยอะพอสมควร โอ้ นี่ อ้าวบังฝุ่นนะครับ 6,500 นะครับ ติดต่อเสี่ยพีได้เลยครับ <coughs> มี Facebook ไหมเนี่ย พีรวิทย์นะครับ น่าจะพีรวิทย์นะครับ กระจกต้องเปลี่ยนเป็นนั่นนะ เสี่ยพี เดโกะนะเดโกะต้องเข้า เพราะว่าเขาห้ามรถเขาไม่ให้รถไฟวิ่งเข้าโรงงานเขาว่าอย่างนั้นนะ รถแต่งเยอะๆเขาไม่ให้วิ่งเข้าโรงงาน แต่ถ้าเป็นยุ่นอย่างนี้ก็วิ่งได้นะครับ ก็น่าจะไปใส่พวกบังฝุ่น แนวญี่ปุ่นแหละนะครับ กันชนก็น่าจะต้องตียื่นอีกนะ ตียื่นอีกสัก30 เซนนะ กุญแจอยู่ไหมเนี่ยจะขยับรถให้ ก็ เปลี่ยนแปลงกันไปนะวิ่งไม่เหลือจะวิ่งทำไมใช่ไหม ไปหาอะไรที่มันเหลือๆใช่ไหม กระบะ เขาก็ขายแล้ว กระบะดำขายให้อูสุงวนศักดิ์คืนนะ เนี่ย ขายให้อูสุงวนศักดิ์คืนแล้วก็ เขาจะต่อเป็นน้ำถังน้ำ 7,000 ลิตรนะครับ วิ่งน้ำครับถ้ามันดีผมจะทำด้วยนะเสี่ยพีนะ ให้เสี่ยพีไปลุยก่อนนะ ให้เสี่ยพีไปลุยก่อนเลย ถ้ามันดีเดี๋ยวตามไปนะ จัดรถน้ำสักคัน นะครับ ก็ วิ่งเที่ยว2เที่ยวก็เหลือแล้ว เห็นเขาว่าวิ่ง วันหนึ่งก็ไอ้เที่ยวหนึ่งก็เหลือประมาณ 2,500 วิ่งดินกว่าจะได้ 2,500 2 วันมั้ง ถ้ามีที่ไปก็ไปเลย นะครับ ถ้ามี ที่ไปแนวทางนะครับ มันก็ดีกว่าวิ่งดินครับวิ่งดินรถเยอะนะครับราคาถูก ผมวิ่งทุกวันนี้ก็มันก็เหลือครับ แต่เหลือไว้แค่ซ่อมครับ เก็บเงินไว้ซ่อมนะ พูดตรงๆนะครับไม่ได้เก็บไว้เหลือใช้เลย วิ่งเอาคอนเทนต์ แต่รถน้ำก็ถ้าไปวิ่งโซนนั้นก็โอเคแล้วนะครับผมว่าน่าจะดีนะ น่าจะดีนะครับ สรุปก็ประมาณนี้นะครับเสี่ยพีนะครับ เดี๋ยวจะตามไปถ่ายนะ เดี๋ยวเขาจะเอาลงมาเอารถแล้วนะครับก็เอาไปต่อ ถังน้ำอยู่ที่นู่นเลยนะครับ 7,000 ลิตร นะครับ ต่อไปก็ไม่ได้เห็นคันนี้วิ่งดินแล้วนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเลยนี่ โอ้ทีเด็ดพีระยองโอ้ ทีเด็ดพีระยอง อ่ะก็ ถ้ายุ่นก็ต้องมีโลโก้ด้วยนะโลโก้ต้องเข้าตรงนี้ กันชนต้องยื่นนะ ส่วนหมวกก็ แนวจั่วก็สวยนะจั่วนะครับ ให้มันยาวหน่อยนะครับ ส่วนกระเช้าก็ประมาณนั้นแหละนะครับโอเคแล้ว แต่หมวกสั้นไปนะ ก็ไม่ได้ตินะครับก็ มันก็จริง ให้หมวกมันมาสัก ปลายปลายหน่อย ประมาณนี้นะ บังฝุ่น 6,500 ไม่มีขาดนะครับ ยังสวย ไป เจอกันใหม่แล้วกันนะ ระยองนะครับ กรองแก้วยังอยู่ใช่ไหมนะโอ้ก็เจาะใส่ด้วยนั่นใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ มือก็เจาะใส่เลย นู่นนะ อู้อากาศร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน โอ้ล็อกนะครับ โอเค นะบางฝุ่นก็นี่7 มิลหรือเปล่านี่ เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ